มิดเลยครับ ไซโลครับ ตรงนี้นะครับก็คือเป็นหมายเดิมที่ผมเคยตีไปเมื่อวันก่อนนะครับ แล้วก็ลองมาซ้ำดูนะครับลองมาตีซ้ำดู แค่ไม่กี่ไม้เองครับโอ้โห ผมเดี๋ยว ไซโลเลยนะครับตัวนี้ อมเข้าไปมิดเลยเดี๋ยวนะ นะครับ เป็นกบยางแก้คันนะครับสีดำนะครับตัวนี้มีขานะครับ กัดเข้าไปเต็มๆเลยมิดเลย ก็หมายตรงนี้นะครับที่ผมบอกว่ามันเป็นเอ่อเป็นร่องเอ่อร่องน้ำนะครับแล้วก็ฝนมันตกเนี่ยมันมีน้ำขึ้นมา ปลามันน่าจะเอ่อขึ้นมาจาก พวกตามคลองหรือตามบ่ออะไรประมาณนี้ครับก็คือมันจะขึ้นมาตามน้ำฝนนะครับแล้วก็มันมาค้างอยู่ตรงนี้ครับตรงหลอดหลอดเล็ก ก็ได้ไปสองสามตัวแล้วครับ วันนี้มาซ้ำนะครับเป็นหมายเดิมก็ มีกัดอีกครับ ไซส์สวยทีเดียวครับ ก็หมายเล็กๆอย่ามองข้ามนะครับก็ลองเอากบยางเนี่ยลองตีดู ได้ผลจริงๆครับ กัดนะครับแล้วก็ส่งสายส่งสายก็คือลดคันแล้วก็ให้ปลามันกลืนเหยื่อนะครับ ก่อนที่เราจะวิทย์เรากอสายให้ตึงแล้วก็วิทย์ได้เลยครับเนี่ยครับโอกาสได้ปลามีสูงครับ กบยางแก้คันครับผม สุดยอดมากครับ